ภายหลังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ทำหนังสือถึงผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด รวมทั้งกรุงเทพมหานคร เพื่อให้เตรียมความพร้อมสำหรับการแบ่งเขตเลือกตั้งสส ก็ทำให้บรรยากาศการเมืองนะคะมีความคึกคักมากขึ้นค่ะ เพราะว่ามองว่าเป็นสัญญาณในการเตรียมเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แม้จะเป็นไปตามไทม์ไลน์ปกตินะคะที่กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศจำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักรตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาแต่ภายใต้สถานการณ์การเมืองที่ลุ่มๆดอนๆนะคะและก็มีปัญหาสภาล่มซ้ำซากก็ทำให้หลายฝ่ายค่ะประเมินว่ารัฐบาลอาจจะไปไม่รอด แต่ Siamrath ไฮไลท์ประเด็นร้อนนะคะก็ได้บอกเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าจะยุบสภาหรือไม่นะคะแล้วก็ยุบเมื่อไหร่เนี่ยให้ดูที่ไทม์ไลน์ของกฎหมายเลือกตั้งเป็นหลัก ซึ่งถ้าดูจากคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะคะก็ได้ออกมาคาดการณ์ว่าอย่างเร็วที่สุดกฎหมายลูกจะบังคับใช้ได้ในเดือนกรกฎาคมค่ะแต่ไม่น่าจะเสร็จก่อนหน้านั้นนะคะเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะจะนำเข้าสู่สภาวาระที่หนึ่งค่ะเสร็จแล้วสภาก็จะปิดสมัยประชุม ซึ่งก็คาดว่านะคะจะเสร็จในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะแต่ก็อาจจะช้ากว่านั้นก็ได้นะคะอาจจะไปถึงสิงหาคมหรือเดือนกันยายนเลยแต่ย้ำว่านะคะจะไม่เสร็จก่อนเดือนกรกฎาคมอย่างแน่นอนค่ะ และเมื่อผู้สื่อข่าวไปถามนะคะว่าดูเหมือนบรรยากาศพรรคการเมืองขณะนี้จะบีบให้ยุบสภาคุณวิษณุก็ย้อนกลับมาถามว่าแน่หรือ พร้อมกับย้ำว่านะคะถ้ายุบสภาก่อนกฎหมายลูกเสร็จเนี่ยก็จะยุ่งแน่ๆค่ะเพราะว่าไม่มีข้อกฎหมายให้ได้เป็นข้อยุตินะคะซึ่งก็จะยุ่งยากและก็ไม่มีใครไว้วางใจให้รัฐบาลออกพระราชกำหนดขึ้นมาเขียนกติกาเลือกตั้งค่ะ นั่นก็ทำให้แรงกดดันที่จะต้องตัดสินใจทางการเมืองย้ายไปอยู่ในฝั่งของพรรคเพื่อไทยค่ะเพราะในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของรัฐบาลนี้นะคะที่มีเสียงปริ่มน้ำหากเปิดสมัยประชุมสภาในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมในขณะที่กฎหมายลูกยังไม่เสร็จแล้วพรรคฝ่ายค้านนะคะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเข้ามา นายกอาจจะตัดสินใจยุบสภาก่อนที่จะถึงศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะซึ่งนั่นก็จะทำให้กฎหมายลูกนะคะจะต้องแท้งไปโดยปริยาย นี่จึงเป็นเกมวัดใจพรรคเพื่อไทยค่ะว่าจะเลือกยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งสุ่มเสี่ยงที่นายกรัฐมนตรีจะยุบสภาหรือว่าจะเลือกนะคะความหวังที่จะแลนด์สไลด์ค่ะ